แชร์ข่าวนี้นะคะ ข่าวต่างชาตินะคะ แต่มาแชร์ในไทย แนะนำว่าผักราคาถูกกินแล้วช่วยในเรื่องผิวขาว บำรุงตาและหัวใจ ประการสำคัญขวัญใจของสาวๆก็คือคุมน้ำหนักได้ด้วยนะคะ ที่ประเทศไทยมีเยอะราคาถูกปลูกกันในครัวเรือนนะคะ หากินได้ง่ายมาก บวบเป็นผักในเมนูอาหารที่หลายบ้านคุ้นเคยเป็นอย่างดี ใช้ในการเตรียมซุปสักชามหนึ่งหรือเมนูอาหารประเภทผัด ต้ม แกงจืด แกงเลียงนะคะ ด้วยรสชาติที่หวานอร่อยนะคะ หาได้ราคาถูก มีประโยชน์ต่อสุขภาพ และอุดมไปด้วยสารอาหารทั้งวิตามิน แร่ธาตุโปรตีน ใยอาหาร คาร์โบไฮเดรต แคลเซียม ฟอสฟอรัส เบต้าแคโรทีน และวิตามินซี และอื่นๆอีกมากมาย ที่หลายคนอาจยังไม่รู้นะคะ ช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง อันนี้ ช่วยป้องกันโรคเบาหวานได้ดีนะคะ การศึกษาทางวิทยาศาสตร์หลายชิ้นแสดงให้เห็นว่า บวบช่วยป้องกันโรคเบาหวาน แมงกานีสในบวบจะช่วยผลิตเอนไซม์ย่อยอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อกระบวนการสร้างกลูโคส ส่งเสริมการหลั่งอินซูลิน จึงช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน และสารอื่นๆอีกมากมายที่พบเช่น ซาลันติวีซีน โพลีเปปไทด์นะคะ ยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมาก เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่สอง และยังช่วยให้ผิวกระจ่างใสสุขภาพดี วิตามินซีมีประโยชน์ต่อสุขภาพผิว แต่เราต้องกินนะคะ ต้องกินเป็นอาหาร ถ้าเราไม่กินเรายืนมองมันก็ไม่ช่วยนะ เพราะว่าวิตามินซีมีประโยชน์ต่อสุขภาพผิว สามารถช่วยลดผิวแห้งและป้องกันริ้วรอยก่อนวัยได้ ซึ่งซึ่งบวบมีวิตามินซีในปริมาณมาก พร้อมด้วยวิตามิน บี วิตามิน อี ซึ่งจะช่วยป้องกันการเกิดออกซิเดชัน ปรับปรุงริ้วรอยช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้น และมีสีสม่ำเสมอมากขึ้นไม่เพียงแค่นั้นนะคะ การศึกษาหลายชิ้นยังแสดงให้เห็นว่า วิตามินซีในบวบยังช่วยผลิตโปรตีนเพื่อสร้างกล้ามเนื้อผิวหนังหลอดเลือดและเส้นเอ็น ช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นด้วยนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระ ด้านใดบ้าง สารต้านอนุมูลอิสระบางชนิดที่พบในบวบ เชื่อว่าช่วยปกป้องร่างกายจากการโจมตีของอนุมูลอิสระโดยเฉพาะซีแซนทีนและลูทีน เป็นเม็ดสีอินทรีย์ที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ มีความเข้มข้นสูงในใยบวบ เพราะพวกมันจะส่งเสริมความสามารถในการปกป้องอวัยวะ เช่น เช่นหัวใจและยังช่วยป้องกันมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ การรับประทานบวบเป็นประจำ ก็คือการปรับปรุงสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดอีกทางหนึ่ง ตามที่นักวิทยาศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่รับประทานอาหารที่มีกากใยสูงมักมีความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจลดลง นะคะ บวบมีเพคตินนะคะ มีเพคติน ซึ่งเป็นรูปแบบของเส้นใยที่ ละลายน้ำได้ สามารถลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี จึงช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยลดภาวะแทรกซ้อนของหลอดเลือดหัวใจ นอกจากนี้โพแทสเซียมในบวบยังช่วยลดความดันโลหิตโดยผ่านกลไกของการขยายหลอดเลือดนะคะ และประการสำคัญบวบยังช่วยปรับปรุงการมองเห็น นอกจากการปรับปรุงการทำงานของระบบหัวใจและหลอดเลือดแล้ว การรักษาสมดุลระดับน้ำตาลในเลือดแล้ว วิตามินซีและเบต้าแคโรทีนในบวบยังช่วยปรับปรุงการมองเห็นของมนุษย์อีกด้วย เราไม่ต้องพูดถึงสารต้านอนุมูลอิสระเช่นรูทีนและซีแซนทีน ยังช่วยให้ดวงตาสดใส และป้องกันโรคที่เกี่ยวข้องกับการการแก่ชรา ของดวงตา เช่น เช่น จอประสาทตาเสื่อมนะคะ ซึ่งมักพบได้ในผู้สูงอายุ และสิ่งที่สาวๆใฝ่ฟ้าก็คือ ช่วยในการลดน้ำหนัก บวบเป็นอาหารในอุดมคติสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก เนื่องจากมีใยอาหารมากและมีแคลอรี่ต่ำ ใยอาหารในผักชนิดนี้จะช่วยลดความอยากอาหาร จึงช่วยลดความถี่ในการรับประทานอาหารและช่วยรักษารูปร่างให้ ให้ผอมเพรียวหุ่นบางนะคะ และสำหรับผู้ที่ป้องกันป้องกันโรคภัยไข้เจ็บก็ช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อและข้ออักเสบ ประโยชน์ของบวบอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ก็คือ การลดอาการปวดกล้ามเนื้อและข้ออักเสบ เนื่องจากโพแทสเซียมและทองแดงในบวบ จะให้สารต้านการอักเสบเพื่อช่วยบรรเทาความตึงและความเจ็บปวดที่เกิดจากโรคข้ออักเสบป้องกันตะคริว และอาการกระตุกในกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์ของบวบนะคะ บวบที่หลายคนอาจมองข้าม